สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาเชื่อมบีทรูทหัวบีทรูทนะคะ ของโครงการหลวงนะคะ ก็จะมีนะคะ บีทรูทนะคะหนึ่งหัวใหญ่หั่นสวยๆนะคะ เป็นหยักๆนะคะหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายแดง150 มิลลิกรัมนะคะหวานน้อยนะคะ แล้วก็ น้ำนะคะ500 มิลลิกรัมนะคะน้ำเปล่า แล้วก็หัวบีทรูทนะคะ วิธีทำนะคะ ทำบีทรูทเพื่อสุขภาพนะคะต้านมะเร็งนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปเลยนะคะ500 มิลลิกรัมใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำไปเสร็จแล้วก็ใส่หัวบีทรูทลงไปเลยนะคะ เชื่อมหัวบีทรูทหวานน้อยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต้มประมาณ10 นาทีนะคะ หัวบีทรูทเพื่อสุขภาพนะคะ ต้านมะเร็งนะคะ เป็นน้ำสีม่วงของโครงการหลวงนะคะ หัวบีทรูทก็ครัวไทยก็ให้ดูนะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ หัวบีทรูทนะคะ ต้านมะเร็งดีนะคะอยู่ขายอยู่ในโครงการหลวงนะคะครัวไทยทำเพื่อสุขภาพนะคะหวานน้อยนะคะเป็นเชื่อมนะคะ ก็สัก10 นาทีนะคะเดี๋ยวหัวบีทรูทก็สุกแล้วนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะเดี๋ยวต้มบีทรูทให้สุกก่อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ครัวไทยทำคลิปง่ายๆนะคะ เชื่อมน้ำบีทรูทนะคะ ก็เหลือจากคลิปเก่าที่ทำน้ำบีทรูทค่ะครัวไทยเลยมาทำให้ดูนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ สัก10 นาทีก็บีทรูทก็สุกแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวครัวไทยจะให้ดูในกระทะนะคะ น่าทานเลยค่ะ ต้านมะเร็งดีนะคะบีทรูทเชื่อมนะคะ ต้มให้สุกก่อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวครัวไทยจะให้ดูกระทะนะคะ น้ำตาลทรายแดงทานดีนะคะไม่เป็นสารฟอกขาวนะคะ น้ำบีทรูทนะคะเชื่อมบีทรูทนะคะบีทรูทเชื่อมนะคะ หวานน้อยนะคะเพื่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวครัวไทยจะให้ดูนะคะ ประมาณ10 นาทีก็สุกแล้วนะคะ น่าทานมากเลยได้ใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ ตาลทรายแดงลงไปเลยค่ะ น้ำตาลพอน้ำตาลละลายก็ตักขึ้นได้ค่ะไม่ต้องเป็นน้ำเชื่อมนะคะ ให้ออกหวานหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะน่าทานมากเลยค่ะ โอ้บีทรูทเชื่อมนะคะ เหลือจากคลิปเก่านะคะครัวไทยจะให้ดูนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะน้ำ เชื่อมหัวบีทรูทนะคะเพื่อสุขภาพนะคะต้านมะเร็งนะคะเห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ นัวนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เชื่อมง่ายๆนะคะไม่ได้ยากนะคะ สุกแล้วนะคะ ให้น้ำตาลละลายสักครู่ค่ะ บีทรูทเชื่อมนะคะ เดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ทานกับน้ำแข็งก็ได้นะคะ อันนี้หวานน้อยนะคะเพื่อสุขภาพนะคะ เชื่อมบีทรูทค่ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะบีทรูทเชื่อมนะคะ เหลือจากคลิปเก่าครัวไทยก็เลยมาทำค่ะ น้ำบีทรูทน่าทานมากเลยค่ะ เชื่อมบีทรูทนะคะน่าทานขอโทษนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ บีทรูทเชื่อมนะคะก็จะ ดูตรงนี้นะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะบีทรูทเชื่อมนะคะน่าทานมากเลยนะคะเห็นไหมคะ บีทรูทเชื่อมนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะบีทรูทเชื่อมนะคะ ปิดไฟเลยนะคะ บีทรูทเชื่อมนะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ บีทรูทเชื่อมเห็นไหมคะ บีทรูทเชื่อมนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยได้ทำคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ต้านมะเร็งนะคะ บีทรูทเชื่อมนะคะนะเสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ บีทรูทเชื่อมนะคะ ทานง่ายๆนะคะ หวานน้อยนะคะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ทำคลิปสั้นๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำบีทรูทเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ หวานน้อยนะคะ ต้านมะเร็งนะคะ ขอให้ FC ในช่องและ FC ต่างประเทศและ FC ทั่วโลกให้ FC ประเทศไทยขอให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ